สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คุยหลังข่าววันนี้พบกับผมพุทธินันท์จันมานะครับ คุยหลังข่าววันนี้เราจะมาส่งต่อโครงการดีๆครับที่ทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินครับได้ดำเนินการขึ้นนะครับ น่าจะประมาณสักหนึ่งปีแล้วนะฮะแล้วก็ที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งจังหวัดที่ได้ดำเนินโครงการนี้ตามแนวนโยบายของทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน แล้วก็ถือว่า เห็นผลสำเร็จในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ โครงการนี้นะครับมีชื่อว่าโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับนะครับสำหรับโครงการนี้นะฮะ จะมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ในวันนี้ครับเราจะไปพูดคุยกับนะครับกับท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ซึ่งท่านจะมาเฉลยนะฮะถึงโครงการตัวนี้แล้วก็แผนในการดำเนินการโครงการตัวนี้ให้ยั่งยืนต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ เราจะไปพูดคุยกับท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตครับท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ คุณวุฒินันท์และก็ท่านผู้ชมรายการทุกท่านครับ
ค่ะ ครับท่านครับพูดถึงโครงการตัวนี้ครับในการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ โครงการนี้นี่จุดเริ่มต้นนี่เป็นมาอย่างไรครับรบกวนท่านเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับเออ สำหรับที่มาของโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับหรือว่าจบม สาม สืบเนื่องมาจากสถิติข้อมูลทางด้านการศึกษาเนี่ย พบว่า ในแต่ละปี จะมีนักเรียนที่จบชั้นม สาม
ครับ
และไม่ได้เรียนต่อเนี่ย เป็นจำนวนมากนับหมื่นราย สองหมื่นถึงสามหมื่นรายทุกปีกระจาย
อืม
ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ครับ
เนื่องจากว่า ผู้ปกครองเนี่ยหรือว่าครอบครัวอาจจะมีความจำเป็นทางด้านเศรษฐกิจ ไม่สามารถส่งบุตรหลานเนี่ยให้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ ขณะเดียวกันก็มีความจำเป็นทันทีที่จบม สามเนี่ยก็มีความต้องการที่จะให้เด็ก น้องๆกลุ่มนี้ รีบออกไปทำงาน
ครับ
เพื่อหารายได้ช่วยครอบครัวอีกแรงหนึ่ง นะครับถึงแม้ว่า
อืม
น้องๆอยากจะเรียนต่อเรียนดีอยากจะเรียนต่อไงแต่ด้วยความจำเป็น สิ่งที่ตามมาก็คือ แต่ทันทีที่จบม สาม
ครับ
แล้วรีบไปทำงานทันทีเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือ น้องๆกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเข้าไปสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานไร้ฝีมือ เพราะว่าไม่มีทักษะทางด้านช่างติดตัวไปในการทำงาน
อืมครับ
สิ่งที่ตามมาอีกก็คือค่าจ้างแรงงานที่จะได้รับก็เป็นอย่างเก่งก็เป็นเพียงค่าค่าแรงขั้นต่ำ
ครับ
ประมาณวันละสามร้อยบาท เราก็เลยมีแนวความคิดกันว่า เอ๊ะแทนที่จะปล่อยให้น้องๆกลุ่มนี้เนี่ย จบแล้วไปทำงานเลยเนี่ยเราให้เวลากับน้องๆกลุ่มนี้อีก สามถึงหก เดือน
ครับ
ชวนชวนน้องๆกลุ่มนี้ มาฝึกทักษะอาชีพ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหรือว่าสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัด ซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ครับ
สามถึงหก เดือน แล้วค่อยไปทำงาน โดยในระหว่าง ที่ฝึกอบรม สามถึงหก เดือนเนี่ยจะเป็นในลักษณะของการเรียนฟรีไม่เสียค่าเล่าเรียน
อืม
กินฟรีมีอาหารเลี้ยง ทุกมื้อระหว่างฝึกอบรม พักฟรี ก็คือมีหอพัก ให้อยู่แยกชายหญิง
ครับ
ไม่เสียค่าเช่าหอพัก เรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรี ขณะเดียวกัน เ เพื่อที่จะ ชดเชย รายได้ส่วนที่ขาดหายไป ของผู้ปกครองที่คาดจะได้รับจากน้องๆ ให้รีบไปทำงาน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดก็จะนำเงินสงเคราะห์ ที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงพัฒนาสังคม มาสนับสนุน
ครับ
ผ่านเด็กไปยังผู้ปกครองอีกคนละ หกพัน ถึง แปดพัน บาท
อืม
น้องๆกลุ่มนี้ก็ เท่ากับว่าผู้ปกครอง ก็จะไม่ได้ขาดรายได้ที่
อืม
คาดหวังจะให้น้องๆรีบไปทำงาน อันนี้ก็คือที่มา คือถ้าเราสามารถ ชวนน้องๆกลุ่มนี้เนี่ย ให้มาฝึกทักษะอาชีพ ใช้เวลาเพียง สามถึงหก เดือน
ครับ
ได้ใบประกาศนียบัตรแล้วค่อยไปทำงาน เข้าสู่ตลาดแรงงาน
อืม
สถานภาพของการเข้าสู่ตลาดแรงงานจะเปลี่ยนไปทันที จะเป็นการเข้าไปสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานมีฝีมือ
อืม
ในฐานะช่างหรือผู้ช่วยช่าง ตามสาขาที่เขาผ่านการฝึก สิ่งที่ตามมาอีกก็คือค่าจ้างแรงงาน
อืม ครับ
จะได้ค่าจ้างแรงงานสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ
อืม
สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นเอ่อเขาก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยได้ชวนทางกระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการ
อืม
กระทรวงแรงงาน แล้วก็ กรมประชาสัมพันธ์นะครับ ได้มาร่วมกันสนับสนุนการขับเคลื่อนโครงการนี้ของทุกจังหวัดทั่วประเทศครับ
ครับท่านผู้เอ่อท่านประธานครับถ้าพูดถึงเรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรีอย่างนี้เรามีคุณสมบัติไหมครับถ้าน้องๆจะต้องการอยากที่จะเข้ามาเข้าโครงการตัวนี้ครับต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับ กลุ่มเป้าหมายแรกเลยนะครับ เราจะเน้นไปที่ น้องๆที่กำลังเรียนชั้นม สาม ในแต่ละปีที่กำลังจะจบนะ
อืม
กำลังจะจบ กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่สาม
ครับ
โดยในช่วงต้นเทอมปลาย ของปีการศึกษาเนี่ยก็ประมาณเดือนพฤศจิกา ตุลาพฤศจิกาคุณครูแนะแนวก็จะถามน้องๆที่กำลังจะจบชั้นม สาม ว่ามีใครบ้าง ที่จบชั้นม สาม แล้วมีความจำเป็นจะไม่ได้เรียนต่อและต้องไปทำงานทันทีอันนี้คือกลุ่มแรก
อื
สอง
ม
น้องๆที่จบม สาม ไปแล้ว หนึ่งปีสองปีสามปีแล้วยังว่างงานอยู่
ครับ
ก็สามารถสมัครมาอบรมในคราวเดียวกันนี้ได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักก็คือน้องๆที่กำลังจะจบชั้นม สาม ในแต่ละปี และที่จบไปแล้วและยังว่างงานอยู่ ก็มาสมัคร
อื ม
อบรมในคราวเดียวกันนี้ได้ครับนี่คือกลุ่มเป้าหมายหลัก
อืมครับแล้วเห็นว่าท่านได้ลงพื้นที่มาที่จังหวัดจันทบุรีด้วยใช่ไหมครับที่เป็นโครงการ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับก่อนที่จะเลยไปถึง ชื่นชมผลงานของ ทีมงานจังหวัดจันทบุรีนะครับผมขอขยายความนิดนึงในการดูแลน้องๆกลุ่มนี้เนี่ย
ครับ ครับ
จะเป็นการชวน ส่วนราชการทั้งภาค ภาคราชการหน่วยงานเนี่ยทั้งภาคราชการและก็เอกชน ในในแต่ละจังหวัดเนี่ยเข้ามาดูแลดูน้องๆกลุ่มนี้ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำต้นน้ำก็คือในช่วงต้นเทอมปลาย
ครับ อืม
ของปีการศึกษาแต่ละปี คุณครูแนะแนวจะถามน้องๆนักเรียน ในชั้นม สาม ว่า ถ้าสอบไล่เสร็จแล้วเนี่ย จบแล้วเนี่ยมีใครบ้าง ที่จะไม่ได้เรียนต่อ เนื่องจากว่ามีความจำเป็นทางครอบครัวเนี่ยแล้วต้องไปทำงานหารายได้ช่วยช่วยครอบครัว ก็อาจจะมีชั้นละประมาณสามคนห้าคนเนี่ยครับกระจายกันไป
อืม
พอทราบแล้วคุณครูแนะแนวก็จะชวนน้องๆกลุ่มนี้ว่า แทนที่น้องๆจบแล้วจะรีบไปทำงานเลยเนี่ยมันก็จะไปทำงานในลักษณะของแรงงานไร้ฝีมือ อย่างเก่งก็ได้เพียงค่าจ้างแรงงาน ค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยบาท
ครับ
แทนที่จะรีบไปทำงานเลยเนี่ย ใช้เวลาอีก สามถึงหก เดือน มาฝึกอบรมทักษะอาชีพ ที่สถาบันหรือว่าสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดก่อน นะโดยเป็นลักษณะของเรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรีดังที่ได้บอกแล้ว
ครับ
นะครับแล้วค่อยไปทำงาน นะ อันนี้ก็คือต้นน้ำจะเป็นหน้าที่ของคุณครูแนะแนว จะ
อืม
สำรวจ และก็ชวนเด็กกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมาเข้าร่วมโครงการ เมื่อน้องๆมี เห็นประโยชน์ แล้วก็สนใจที่จะสมัคร เข้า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 ร่วมโครงการแล้วก็ในขั้นตอนของกลางน้ำก็เป็นหน้าที่ของ
อืม
สำนักงานหรือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัด ในการฝึก ทำหลักสูตรจัดวิทยากร
อื
แล้วก็ฝึกทักษะอาชีพ
ม
ให้น้องๆกลุ่มนี้ หลักสูตรอาจจะ สามถึงหก เดือนถ้าหลักสูตร สาม เดือน ก็เป็นการ เรียนภาคทฤษฎี ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสองเดือนแล้วก็ไปฝึกงานหนึ่งเดือนนะครับอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
จะมีทั้ง เรียนภาคทฤษฎีแล้วก็ไปฝึกในสถานประกอบการจริง โดยหลักสูตรของ พัฒกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จะเน้นการฝึกปฏิบัติไม่ได้เน้นวิชาการ
ครับ
เพราะฉะนั้น น้องๆที่ที่สนใจเรียนไป ฝึกไปเรียนไปด้วยการปฏิบัติจริงก็จะเข้าใจ นะครับถ้า
อืม
ถ้ามีความตั้งใจก็จะจบทุกรายนะครับก็เป็นหน้าที่ของ
ครับ
พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัด ในการที่จะฝึกทักษะอาชีพในส่วนกลางน้ำเช่นเดียวกัน ในระหว่างที่น้องๆฝึก ทักษะอาชีพ สามถึงหก เดือนเนี่ย ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ก็จะนำเงินสงเคราะห์เงินสนับสนุน ที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงพัฒนาสังคม เช่นเงินกองทุนสงเคราะห์เด็กเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้ยากไร้
ครับ
มาสนับสนุนผ่าน น้องๆเนี่ยไปยังผู้ปกครองรายละประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน บาท
ครับ
นั่นก็หมายความว่า ช่วงเวลา สามถึงหก เดือนที่น้องๆฝึกทักษะอาชีพเนี่ยผู้ปกครองก็ไม่ได้ขาดรายได้ที่จะคาดหวังจากการเร่งให้น้องๆรีบไปทำงาน
อืม
นี่คือกลางน้ำขณะเดียวกันในปลายน้ำเนี่ย ก่อนที่น้องๆจะจบหลักสูตร สำนักงานจัดหางานจังหวัด จะร่วมมือกับ หอการค้าจังหวัดและสภาอุตสาหกรรมจังหวัดไปสำรวจตำแหน่งงานว่าง ภายในจังหวัด
อืม
รอรับทันทีที่น้องๆจบ หลักสูตรการฝึกอบรมก็จะมีงานทำมีสถานประกอบการรับตัวไปทำงานและเป็นการไปทำงานในฐานะช่าง หรือผู้ช่วยช่าง
อืม
ก็คือทำงานในฐานะแรงงานมีฝีมือ ค่าจ้างแรงงานก็จะสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำเป็น
อืม
สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ บาทตามแต่ละสาขาวิชาที่ที่จบ อันนี้คือกระบวนการ
อืม
ในการดูแลน้องๆนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำจะเห็นได้ว่าเป็นเป็นโครงการที่บูรณาการความร่วมมือ
อืม ครับ
ของผู้ใหญ่ใจดีหลายฝ่ายในจังหวัดที่จะดูแลน้องๆกลุ่มนี้ครับนี่คือรูปแบบของการดำเนินการ
อืม
ซึ่งโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ
ครับ
ด้านอาชีพแก่ นักเรียนที่ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบม สาม เนี่ย เอ่อเริ่มต้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
เราเราใช้ขอจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดนำร่องปรากฏว่าประสบความสำเร็จ
อืม
ก็ได้มีการถอดบทเรียนทำคู่มือแล้วก็มาเชิญชวนทุกจังหวัดทั่วประเทศให้ขับเคลื่อนโครงการนี้พร้อมๆกันตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีแรกเพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะเป็นปีที่สามของการขับเคลื่อนโครงการนี้ของทุกจังหวัดทั่วประเทศรวมทั้งจังหวัดจันทบุรีด้วยครับ
อืม ครับอย่างท่านลงมาดูที่จันทบุรีนี่รู้สึกยังไงบ้างครับท่าน
ครับสำหรับจังหวัดจันทบุรีเนี่ย ต้องชื่นชม คณะกรรมการ ขับเคลื่อนโครงการ เพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบนักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบชั้นม สาม ของจังหวัดจันทบุรีซึ่งมีท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธาน
ครับ
ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดเป็นรองประธานแล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมีท่านหอการค้าจังหวัดสภาอุตสาหกรรมจังหวัดก็เป็นร่วมเป็นกรรมการแล้วก็สำนักงาน พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดเป็นเลขานุการ ได้ให้ความสำคัญกับโครงการนี้ในการที่จะ ดูแลและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตให้น้องๆนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย คือนักเรียนที่จบม สาม แล้วไม่ได้เรียนต่อจะต้องไปทำงานหารายได้ช่วยช่วยครอบครัวเนี่ย ได้มีอาชีพที่สุจริตที่มั่นคงแล้วก็มีรายได้ สูงที่จะเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้มาโดยตลอด
ครับ
สามปีที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โดยในในปีแรก ของการขับเคลื่อนโครงการนี้ของจังหวัดจันทบุรี มีจังหวัดจันทบุรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย มีนักเรียนที่จบม สาม แล้วไม่ได้เรียนต่อ สองร้อยสี่สิบสาม คน นะมีน้องๆสนใจมาเข้าร่วมโครงการนี้ สี่ คนจะเห็นว่าน้อยนะครับ
ครับ
อาจจะยังไม่ไม่ไม่เข้าใจถึงโครงการ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่สองถัดมา จังหวัดจันทบุรีมีน้องๆที่จบมสามแล้วไม่ได้เรียนต่อทั้งจังหวัดเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคน มาสมัครเข้าฝึกทักษะอาชีพก่อนไปทำงาน สิบสาม คน มียอดสูงขึ้นนะครับ
อืม
และในปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนที่จบมสาม และไม่ได้เรียนต่อของจังหวัดจันทบุรี สองร้อยยี่สิบเก้า คน มีน้องๆที่ไม่ได้เรียนต่อ แล้วมาสมัครมาฝึกทักษะด้านอาชีพก่อนที่จะออกไปทำงาน ยี่สิบสอง คนนะครับก็
อืม
ก็ขอ ขอชื่นชมทีมงานจังหวัดจันทบุรีที่ได้มีความพยายามที่จะสื่อสารประชาสัมพันธ์โครงการและทำความเข้าใจกับน้องๆนักเรียนที่จบมสามแล้วไม่ได้เรียนต่อให้มาสมัครเข้าร่วมโครงการเพิ่มมากขึ้นทุกปีนะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
ครับ
ยัง ยังอยากจะฝากผ่านทางรายการนี้นะครับ ไปยังน้องๆนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่ชั้นมสามหรือในปีถัดถัดไปเนี่ยจะ จะขึ้นสู่ชั้นมสาม เอ่อ เป็นชั้นสุดท้ายของการศึกษาภาคบังคับเนี่ย เอ่อ ให้ ให้อยากจะให้เชื่อมั่นแล้วก็เห็นความสำคัญ
อืม
เอ่อ ของโครงการนี้นะครับ แล้วก็สมัครเข้าร่วมโครงการนี้ให้มากขึ้น จะเห็นว่าในแต่ละปีเนี่ยมีน้องๆที่ไม่ได้เรียนต่อตัวอย่างที่ชัดเจนในปี ปีนี้
ครับ
ปี ปีการศึกษาที่เพิ่งผ่านไปเนี่ย ปี ปีนี้มีน้องๆไม่ได้เรียนต่อ สองร้อยยี่สิบเก้า คนนะ แต่มาสมัครเข้าโครงการ ยี่สิบสอง คนเท่านั้น
อืม
อีกสองร้อย สองร้อย คนเนี่ย ไปทำงานเลย ก็เท่ากับว่าเสียโอกาส
อืม ครับ
ที่จะได้เงินเดือนที่สูงที่ควรจะได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะขออนุญาตได้ใช้ช่องทางทางรายการนี้ได้สื่อสารประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปยังน้องๆนักเรียนที่กำลังจะจบชั้นมสามและเลยไปถึงผู้ปกครอง
ครับ
สิ่งที่อยากจะสื่อสารไปคือผู้ปกครอง เพราะว่าเราพบว่าใน ในแต่ละปีเนี่ยมีน้องๆหลายคนอยากจะฝึกอาชีพก่อนแล้วค่อยไปทำงาน แต่ผู้ปกครองไม่เข้าใจโครงการนี้
อื ม
ผู้ปกครองไปเข้าใจว่าเอออบรมไปก็เสียเวลา จบแล้วก็ไม่มีงานทำต้องไปเสียเวลาหางานเหมือนเดิม
อืมครับ
เอ่ออบรมไปผู้ปกครองก็ขาดรายได้ที่ ที่จะได้จากน้องๆนะครับ
อืม
โดยผู้ปกครองไม่ ไม่ทราบว่ามันมีเงินชดเชยรายได้ให้ อย่างนี้เป็นต้น
อืม
ผู้ปกครองไม่ ไม่ ไม่ได้มองการไกลว่าเสียเวลาให้เวลากับลูกหลานอีกสามเดือน แต่ข้างหน้าเนี่ยลูกหลานก็จะไปทำงานในฐานะแรงงานมีฝีมือ ค่าจ้างรายวันมันก็ต่าง
อืม
แทนที่จะเป็นสามร้อยบาทก็เป็นสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบบาท ตรงนี้ก็ก็อยากจะผ่านรายการนี้สื่อสารทำความเข้าใจกับผู้ปกครองว่าถ้าท่านส่งบุตรหลานเข้าฝึกทักษะอาชีพตามโครงการนี้ก่อนที่จะไปทำงาน มันมีแต่เสมอตัวกับกำไรนะไม่เห็นมีอะไรที่จะขาดทุนนะสิ่งที่จะกำไรมากที่สุดก็คือลูกหลานของท่านเนี่ยจะได้มีอาชีพอิสระที่มั่นคง และก็มีรายได้พอที่จะเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ แทนที่จะได้เพียงค่าจ้างขั้นต่ำวันละสามร้อยบาท นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะจะประชาสัมพันธ์ผ่านทางโครงการนี้ครับทางรายการนี้ครับ
ครับ ครับ ท่านครับอยากจะถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงสำหรับน้องๆที่จบไปแล้วนะครับ จบไปแล้วปีสองปีสามปีอย่างที่ท่านว่าครับ แล้วน้องอยากจะเดินกลับเข้ามานะครับ สามารถที่จะเดินไปปรึกษาใครหรือว่าติดต่อหน่วยงานไหนได้บ้างครับ
ได้เลยครับ ติดต่อหนึ่งง่ายที่สุดคุณครูแนะแนว
อืม
คุณครูที่ที่สอนเรามานั่นแหละครับที่โรงเรียน
ครับ
นะประการแต่งที่สองสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดไปไปแจ้งชื่อแสดงเจตนารมณ์ไว้ได้เลยแล้วว่าเวลาถึงขั้นตอนการรับสมัครการฝึกอบรมเขาจะได้แจ้งไปแจ้งชื่อและให้ที่อยู่ไว้และเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกลับไปครับนะครับ
อืม อืม ครับผม
โครงการโครงการนี้จะมีการเปิดอบรมหลังจากสงกรานต์ของทุกปี
อ๋อ
ประมาณวันที่ ยี่สิบ เมษายนของทุกปีคือในโดยในระบบเนี่ยน้องๆเนี่ยที่กำลังเรียนชั้นม สาม เนี่ยจะสอบไล่เสร็จและก็ประกาศผลสอบเอ่อสามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปี
อื ม
จะได้ใบสุทธิได้ใบระเบียนได้ใบประกาศนียบัตรว่าจบม สาม เนี่ยสามสิบเอ็ด มีนา
ครับ
เพราะฉะนั้นสามสิบเอ็ด มีนาเราก็ให้ให้เที่ยวสงกรานต์ก่อนนะพอหลังสงกรานต์ก็จะมีการเปิดอบรมนะฮะของทุกจังหวัดจะเป็นลักษณะนี้
อืมอืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นช่วงต้นปีอ่ะช่วงมกราคมกุมภาเนี่ยน้องๆที่จบไปแล้วและยังไม่มีงานทำประสงค์ที่จะเข้าอบรมนะแล้วก็จะมีงานทำด้วยหลังจบอบรมเนี่ยก็ไปแจ้งคุณครูแนะแนวไว้ได้เลยนะครับสักเดือนมกราก็แจ้งได้แล้วนะครับหรือที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดก็ได้ครับ
ครับ ครับ
คุณครูก็จะจดชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ถ้ามีไว้และเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาในขั้นตอนการเข้ารับการอบรมครับ
ครับผมต้องกราบขอบพระคุณท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตนะครับท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินมากนะครับ ที่มาส่งต่อโครงการดีๆให้กับน้องๆนะครับ เป็นโอกาสสร้างงานสร้างอาชีพได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ขอบพระคุณท่านมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทางรายการครับ
ครับผม ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงนะฮะของนักวิชาการรวมถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับที่ได้ผ่านโครงการนี้ไปแล้วที่จังหวัดจันทบุรีว่าเขามีความรู้สึกยังไงกันบ้างไปครับ
โครงการที่เราได้รับงบประมาณจาก ทาง สำนักงบนะครับเพื่อที่จะมา ดูแลเด็กๆที่ ขาดโอกาสทางการศึกษาไม่ได้เรียนต่อจบภาคการศึกษาบังคับนะครับทั้งม สาม แล้วก็ ส่วนมากก็เราก็จะให้โอกาสเด็กที่อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีเลยดังนั้น ไม่เฉพาะเด็กที่จบม สาม ใหม่ๆเด็กที่จบม สาม ไปสักพักแล้วแต่ยังค้นหาตัวเองไม่เจอว่าตัวเองอ่ะอยากจะทำงานอยากจะมีทักษะในด้านไหนก็เข้ามาที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจันทบุรีนะครับจะมีช่วงที่เราเปิด ให้ดูงานนะครับว่าจะมีสาขาไหนที่ให้ ฝึกอบรมบ้าง หลักๆเราก็จะมีสาขาที่ฝึกอบรมด้วยกันทั้งสิ้นอยู่สี่สาขานะครับจะเป็นสาขาช่างเชื่อมสาขาเป็นสาขาช่าง เครื่องปรับอากาศขนาดเครื่องปรับอากาศในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็กนะครับแล้วจะมีช่างไฟฟ้าในอาคารนะครับผมอ่าแล้วจะมีช่างตรวจเช็คระยะรถยนต์แล้วก็ปีนี้เราพิเศษเพิ่มขึ้นมาเนื่องจากมีน้องผู้หญิงอ่าเข้ามาร่วมด้วยเป็นปีแรกเราก็จะเปิดช่างตัดเย็บเสื้อผ้านะครับผมเพิ่มเข้ามาอีกนิดอีกอีกช่างหนึ่งดังนั้นก็จะเปิดโอกาสให้ทั้งนักเรียนชายและก็นักเรียนเพศหญิงเข้ามาที่นี่นะครับซึ่งเรื่องความปลอดภัยก็เราจะดูแลเป็นพิเศษเนื่องจากว่า เป็นน้องๆที่ กำลังเป็นวัยรุ่นเนาะเราก็จะมีหอพักให้ โดยที่น้องๆก็จะได้รับอาหารครบทุกมื้อนะครับตั้งแต่มื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นซึ่งเราก็จะเพิ่มเติมเรื่องการฝึกระเบียบวินัยด้วยเนื่องจากจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญอย่างมากทักษะฝีมือก็เป็นส่วนสำคัญแต่ว่าระเบียบวินัยเนี่ยจะเป็นส่วนนำพาเขาไปสู่ไปสู่ความประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับเขาสามารถเป็นผู้ประกอบกิจการได้ถ้าเขามีวินัยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันเราก็จะมีเวลาให้
ค่ะ
เป๊ะๆทุกวันเลยครับอย่างเช่นทานข้าวเจ็ดโมงครึ่งเคารพธงชาติแปดโมงเข้าช็อปตั้งแต่เก้าโมงจนถึง
ค่ะ
สี่โมงเย็นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมี การเข้าห้องฝึกอบรมตอนช่วงเย็นด้วยซึ่งก็จะมีการถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้เรื่องทั้งระเบียบวินัยเรื่องทั้งความรู้ภาษาญี่ปุ่นหรือความรู้ด้านไอทีต่างๆนะครับเราก็จะเป็นส่วนเสริมให้ซึ่งเด็กที่มาอยู่กับเราก็จะไม่ได้ออกไปข้างนอกดังนั้นเด็กก็ได้รับความรู้เต็มที่เลย แล้วก็เรื่องความปลอดภัยในเรื่องการโรคติดต่อเงี้ยก็จะไม่ไม่มีความเสี่ยงเนื่องจากไม่ต้องไปสัมผัสภายนอกครับ ดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้ผู้ปกครองที่มีน้องๆที่ขาดโอกาสทางการศึกษาแล้วก็อยากจะพัฒนาความรู้แล้วก็ทักษะด้านฝีมือแรงงานเนี่ยเชิญเข้ามารับ เข้าร่วมโครงการกับเราได้เลยครับที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจันทบุรีครับผมจริงๆแล้วนะครับทักษะอาชีพเนี่ยเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะทำให้เรามีพื้นฐานในการเอาไปประกอบอาชีพต่างๆซึ่งการเรียนในภาคการเรียนปกติเนี่ยก็จะเน้นทางด้านวิชาการซะส่วนมากแต่ถ้าเป็นในด้านของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานที่ฝึกอบรมอยู่เนี่ยเราจะเน้นให้นักเรียนได้รับประสบการณ์จริง มีการใช้เครื่องมือจริงทำงานจริงวิเคราะห์จริงดังนั้นเด็กจะได้ความรู้ตรงนี้เต็มที่แล้วก็ เท่านั้นยังไม่พอนะครับเราฝึกเราฝึกทางทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติในสำนักงานจริงเนี่ยในสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจันทบุรี ในการลงทุนจริงแล้วเรายังติดต่อกับสถานประกอบกิจการซึ่งเขาทำธุรกิจจริงๆเลยเช่น ล่าสุดเนี่ยเราส่งไปที่ไปไปฝึกเด็กช่างช่างไฟนะครับกับที่ร้านบอยอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นร้านที่ ติดตั้งหลายอย่างมากเช่นวงจรปิดติดตั้งดาวเทียมติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยเด็กจะได้รับการประสบการณ์ตรงแล้วก็เอาไปใช้งานได้แล้วก็จะมีช่างแอร์นะครับเป็น เราไปฝึกให้เด็กทำงานจริงเลยซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยเขาเล็งว่าเด็กฝึกงานกับเขาจบแล้วเนี่ยเขาจะรับเข้าทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ พอเด็กมีเริ่มมีฝีมือแล้วเขาก็จะให้โอกาสเด็กเนี่ยรวมกลุ่มกันแล้วก็รับรับเหมางานจากเขาอีกทอดหนึ่งซึ่งเด็กเหล่านี้เนี่ยพอมีประสบการณ์เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเด็กก็จะเริ่มมีรายได้เยอะขึ้นแล้วครับเขาสามารถเป็นผู้ประกอบการเองคือรับรับงานจากหัวหน้างานหรือว่าทีมงานอีกทีหนึ่งเขาก็ทำให้เขามีรายได้ที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้อยากให้น้องๆนะครับ ไม่ต้องลังเลเลยครับเข้ามาเข้ามารับความรู้เต็มที่เลยครับคือเรามีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็มีประสบการณ์จากอาจารย์ผู้สอนให้เต็มที่เลยครับดังนั้นเด็กๆก็จะได้รับความรู้รับทักษะนำเอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็ประกอบอาชีพนะครับสามารถเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้
มาหาความรู้เพิ่มครับ แล้วก็มาหา ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยครับ ได้ความรู้แล้วก็ได้ความสามัคคีความอดทนด้วยครับ หลายๆอย่างเลยครับ ถ้าว่าได้โครงการนี้มันก็เราได้ความรู้เร็วกว่าเราหาเองอะครับ เราไม่ต้องไปควานหาอะไรเหมือนเหมือนตอนเราอยู่ข้างนอก ถ้าอยู่ข้างในนี้คือเราฝึกเสร็จแล้วเราก็ได้งานเลยครับ มันความชอบด้วยครับ มันความชอบด้วยแล้วก็บวกกับว่า อยากได้ความรู้อยากได้งานครับ แล้วก็อยากได้งานที่ตัวเองถนัด มันมันดีต่อผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ดีต่อตัวที่ผู้เข้ารับการฝึกด้วยครับ เพราะว่า เข้ามานี้ก็ได้ได้เงินทุนด้วย แล้วก็ได้ความรู้ได้งาน ครับผม
ครับสำหรับโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับนะครับของผู้ตรวจการแผ่นดิน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆฮะที่จะส่งเสริมให้เด็กที่ไม่ได้เรียนต่อม สาม นะครับมีโอกาสในการสร้างงานสร้างอาชีพตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยนะครับในขณะเดียวกันระหว่างเรียนก็มีเงินสมทบให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองด้วย ถือเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีนะครับที่จะให้น้องๆครับได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองเป็นแรงงานฝีมือขั้นสูงนะฮะแล้วก็จะได้ค่าจ้างเพิ่มมากขึ้นด้วย มีอาชีพที่มั่นคงได้อย่างแน่นอน อย่าลืมนะครับใครมีโอกาสติดต่อได้ที่คุณครูแนะแนวประจำโรงเรียน หรือว่าทางสำนักงาน ของศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานประจำจังหวัดทุกจังหวัดครับไปติดต่อได้เลย วันนี้ครับหมดเวลาของคุยหลังข่าวครับผมวุฒินันท์เจมาและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ